สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นร้านดั้งเดิม
ร้านดั้งเดิมนะ
เปิดได้ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ
เจ็ดแปดปีแล้วครับ
ค่ะ
จะเป็นที่จอดสกูตเตอร์นะครับจักรยานไฟฟ้านะครับผมสวัสดีครับผมแมนเยอรมัน Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินไปสมัครงานนะครับผมไปสมัครงาน เขาบอกให้เดินตามรถรางรถไฟฟ้านะครับผม สายสิบเอ็ดตรงไปประมาณห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะครับผม ไปกันตรงนี้นะครับจะเป็นที่จอดสกูตเตอร์นะครับจักรยานไฟฟ้านะครับผม เดินมาประมาณ สี่ห้านาทีแล้วครับยังไม่เห็นนะครับผมอากาศร้อนมากเลยนะครับผม น่าจะเกือบสามสิบองศานะครับผม เดินมานี่เหงื่อแตกเลย เดินไปเรื่อยๆครับเขาบอกเดินมาประมาณห้านาที นี่ก็น่าจะห้านาทีแล้วนะครับบ้านหลังนี้บรรยากาศมันร่มรื่นดีจัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพอดีพอดีผมเดินมาเจอเจอแม่มารีนะครับผมจัสมินนะครับผม
ค่ะ
ทำงานนวดนะครับร้านนวดไทยใน
ใช่แต่แต่เรานวดไทย
อันต์เวิร์ปนะครับผม ครับผม
นะคะ เป็นเป็นการนวดรีแลกซ์
แค่เรากินนานนะครับ ครับผม
ค่ะ ไม่ไม่ได้นวดอย่างอื่นคือนวดไทย
ครับผม
ไทยโบราณแท้ๆ
ครับผม
ค่ะ มีอะไรจะถามไหม
นี่ครับแม่มารีปกติคุณแม่มารีอยู่ที่ไหนครับผม
ปกติเหรอคะ เมื่อก่อนอยู่ที่สเปนค่ะ
อยู่ที่สเปนนะครับ
ใช่
แต่วันนี้มาอยู่
มามาอยู่เบลเยียมมาติดโควิดอยู่สามปี
เบลเยียม ครับผม
ยังกลับไม่ได้แล้วก็
ไม่กลับไป ไม่กลับสเปนไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ได้กลับสเปน เราจะกลับไทย เราขายบ้านที่สเปนแล้วเราจะกลับไทย
อ๋อ ครับผม
แล้วทีนี้เรามาติดโควิด แล้วก็เอกสารก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ
ครับ นี่เป็นร้านสวัสดีนะครับอยู่แอนต์เวิร์ปนะครับผม
ค่ะ เป็นร้านดั้งเดิม
ร้านดั้งเดิมนะ
เปิดได้ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ
เจ็ดแปดปีแล้วครับผม
ค่ะ เป็นร้านของบอสนง
ครับผมวันนี้ไม่มาเนาะ
วันนี้บอสเขาไม่มาค่ะ
ครับผมแล้วทำงานกี่โมงถึงกี่โมงพี่
เราร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ปิดสามทุ่ม
ครับผม
แล้วก็มีวันที่วันพิเศษก็คือวันศุกร์นะคะก็คือร้านเราจะเปิดตั้งแต่
ครับ ครับผม
สิบเอ็ดโมง ปิดสี่ทุ่ม
มีนวดอะไรบ้างครับผม
ก็มีนวดรีแลกซ์ นวดหนัก
นวด
นวดเบา นวดสปอร์ต
ไทยเท้าน้ำมันไทยเท้าน้ำมันสปอร์ต
ใช่ นวดสปอร์ต นวด relax นวดน้ำมัน
ครับผม
นะคะ ก็คือนวดหนัก
ฮะ
ค่ะ
ครับผมใครที่อยู่ ครับผมใครที่อยู่แถวนี้นะครับผมใครที่อยู่อันทเวอร์เพนเบลเยียมนะครับอย่าลืมแวะมานะครับผม
ค่ะ ค่ะราคาเป็นกันเองนะคะราคาก็คือถ้านวดหนัก
ราคาเป็นกันเองครับผม
นวดหนักนวดสปอร์ตก็คือราคาอยู่ในในใน
อยู่ใน ในโปร
โบชัวในโปรโบชัวโบชัวที่เราโชว์ให้นะคะ
โบชัวครับ ครับผม
ก็ขอขอบคุณแขกที่มาอุดหนุนนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกแมนด้วยที่มาสัมภาษณ์
ครับผม ครับผม
นะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดินมาตั้งนานเดินมาตั้งนานครับที่ว่ามันไกลอยู่ใกล้ๆนี่ครับเจอแล้วครับร้านนะครับผม พอดี เดินมาปุ๊บเจ้าของเขาจะไปทำธุระก็เลยไม่ได้เข้าไปในร้านนะครับ นี่ครับผมร้าน เมื่อกี้แวะไปร้านสวัสดีนะครับ เพื่อไปถามว่าร้านอีกร้านนึงร้านอันเทเวอร์เพนซาลอน ร้าน massage อยู่ตรงไหน ถึงได้เจอนะครับผมแต่พอดีมาเจอปุ๊บจะไปคุยธุระหน่อยก็พอดี เจ้าของเขา รีบไปทำธุระนะครับผมก็เลย ไม่ได้คุยกันนะฮะ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปใหม่ๆมาฝาก ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ